อ้าวเด็กๆพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย
สนามเด็กเล่นไปยังไหนก็ได้
บิงค่อยๆไปลูกไม่เป็นไรบิงไปช้าได้เพราะว่าบิงกำลังฝึกใหม่อยู่ ถอยหลังถอยหลัง <laughs>
แม่หนูขอไปเล่น skateboard กับเพื่อนได้ไหมอ่ะ
หนูเล่นได้เหรอ จริงอะ โอ้เปล่า ถามจริง ให้ดีนะ
หนูไม่มา
เออเอาไปไป
แม่งั้นหนูไปแล้วนะ
ไป ไป เดี๋ยว ก็ไม่ใส่อุปกรณ์ safety เลยอะเรา
อ๋อ
เป็นห่วงอยู่เนี่ย เล่นยังไม่เก่งใส่ไปก่อน
ไม่กินหมดใส่เสร็จแล้ว
โอเคไปได้ เฮ้ยเดี๋ยว ไปเล่นอะไรไม่เอาอุปกรณ์ไป
โอ้โห
ลืมได้ไง
โอ้หนูจะไปอยู่แล้วลืมเอา skateboard ไปเหรอ
เล่นดีๆนะ
เล่นดีๆนะลูก ไปเล่นเบาๆนะลูกอย่าเล่นท่าเยอะนะ
ไปยังไงรองเท้า
อ๋อ
ลืมรองเท้าอีก
บายเดี๋ยวก่อนถุงเท้าเล่า
<laughs> ทำไมไบร์ทแสดงว่าไบร์ทอยากไปเล่นมากๆลืมไปทุกอย่าง จะใส่รองเท้าก็ลืมถุงเท้าอีก
แม่มัดถุงไว้
รองเท้าหนู
หยิบมาได้เลยลูกคู่ไหนก็ได้เอาเลย
ถ้าหยิบผิดอันอะ
ใส่ได้หมด
โอ้โห
มันเป็นถุงเท้าเก่าแล้ว
มิ้งเสร็จยัง พี่รออยู่เนี่ย เอาไว้ใส่กันนะ
อ้าวเด็กๆพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย
สนามเด็กเล่นไปยังไหนก็ได้
บิงค่อยๆไปลูกไม่เป็นไรบิงไปช้าได้เพราะว่าบิงกำลังฝึกใหม่อยู่
เพื่อนๆคะเดี๋ยวใบจะ เล่น skateboard ขึ้นมา น
เอ้ยถอยหลังถอยหลัง <laughs> ไว้ขึ้นเนินถอยหลังด้วย โอ้โห เป็นท่านั่งขึ้นเนิน ถอยหลังไกลจังไบร์ท <laughs> ไหลดีจังเลย ต่อไปมีท่าอะไรอีก โอ้โห ถ้ายืนทรงตัว ถ้ายืนทรงตัว ยืนทรงตัวจะตกไหม ไม่ตกด้วย ตุ้ม
ตกเลย
ตกไปแล้ว
ให้ขาหลังเนี่ยติดตรงเนี้ยนะ
ใช่ตรงนั้นพอดี
ตรงสี เหลืองแล้วก็ ไถ
ถ่ายไปข้างหน้า โอ้โห
ตกไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้ย
เกือบโดนขากูแล้ว โอ้โหเกือบโดนแต่โดนพี่เนี่ยแหละ ตกใจมาเลย ไม่ทันตั้งตัวกำลังดูนกชมวิว โอ้โห มาดังตึ้ง <laughs> จิ้วพ่อหลบดีพ่อหลบทันค่ะ
เพื่อนๆค่ะไว้มีท่าใหม่ให้ดูเดี๋ยวเพื่อน
ท่าใหม่เหรอ
ใช่
ท่าใหม่เป็นยังไงท่าใหม่
ทำไม
เอ๊ะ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  ท่าไหนอ่ะอ๋อท่าเบรกเอ้ย <laughs> หรือว่าท่าหกล้ม ท่าเบรกอ่ะ
ใช่ ตอนไปจะล้มอ่ะไปจะทำแบบนี้ก่อน
อืม
พี่ลองมึงดิ ไม่เบรก